ไปเราจะดูกันต่อนะครับนี่เริ่มจากเจดีย์หลวงนะครับเมื่อกี้นี้ มือไปกดปิดพลาดอีกแล้ว <laughs> เป็น 3 AP เลยนะถือว่าเป็น3รอบ ต้องดูกันให้3รอบนะถึงจะจบเรื่องราวได้นะ เรื่องราวมันยาวครับ ตอนนี้เราก็จะพาไปที่ เจดีย์หลวงเนี่ยนี่คือเจดีย์ ที่ใหญ่ที่สุดจะบรรยายไม่ถูกเนี่ย ดูดิดูนะ อันนี้ฟังนะ อโยโยยียูยียูสู ใหญ่บอใหญ่บอ ไปกันต่อก็คือ ที่ลุงมิสเตอร์บินบอกว่ามีต้นไม้ใหญ่อีกต้นนึงเห็นไหม อันนี้จะเล็กกว่าต้นแรกนะ นะครับนี่ เวลาใครจะมาวาดอะไรอะไรเนี่ยพระกันในโรงเรียนที่เขาจะร่วมกลุ่มกันมาวาดรูปกันใช่ไหม นี่ครับ เป็นจิตรกรรมวาดพันแบบรูปเหมือน นี่คือ อีกด้านหนึ่งของเจดีย์นะฮะ ด้านที่3ด้านโน้นเดี๋ยวค่อยไปดูอีกที่หนึ่ง เราจะไปดูโบสถ์เก่ากัน นี่นะป่า เนี่ยวิหารนี่สวยไหม ทองอะไรมาเสา เราก็จะไปต่อนะ นี่ท่านพระสังกัจจาย เราเพิ่งบูรณะไปปีก่อน อันนี้จะเป็นโบสถ์เก่าของวัดเจดีย์หลวงนะโบสถ์สมัยเก่านะ ที่ลุงดูในรูปเมื่อกี้มันเป็นกลางน้ำนะแต่นี่แกไม่มีน้ำนะเนี่ย ลุงไม่แน่ใจนะแต่นี่เป็นโบสถ์เก่า ของเจดีย์หลวงนะครับเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปข้างในนะครับ ไป ขึ้นไปกัน ครับผม นี่จะเป็นโบสถ์เก่านะครับ โบสถ์เก่าที่ไม่ใหญ่มากนะครับเนี่ยแค่นี้เองครับ ไปเราจะออกจากวิหารเก่านะครับเราจะไปต่อข้างหน้าไปดูเจดีย์หลวงอีกด้านหนึ่งนะครับผม